สวัสดีครับวันนี้เรามาคุยกันเล่นๆรู้สึกว่าจะคุยเล่นบ่อยเนาะ อ่ะวันนี้คุยกันสนุกสนุกนะครับไม่มีเรื่องซีเรียสอะไร อ่ะเรา มีลูกค้านะฮะเราชมเราขอชมอ่าเที่ยวนี้ส่วนใหญ่จะด่าชาวบ้านเข้าไปเรื่อย เที่ยวนี้ขอชมบ้าง นะฮะ อ่าลูกค้านะครับส่งมาจากละแวกใกล้ๆก็สมุทร สมุทรสมุทรสาครน่าจะใช่มั้ยฮะสมุทรสาคร เดี๋ยวนะฮะขอดูว่าใช่หรือเปล่า ส่งมาเป็นจำนวนมากนะครับ สมุทรสาครอ่าผมไม่บอกไม่แจ้งนะครับเดี๋ยวว่าของท่านใดเดี๋ยวเจ้าของเขาว่าเอา ทำคลิปก็ไม่รู้เขาจะว่าหรือเปล่าแต่ผมไม่ได้ว่าอะไรเขานะฮะผมชม นาฬิกาที่จะส่งมาให้เปลี่ยนถ่านนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเก้าเรือน แต่ละเรือนในรุ่น top top ทั้งนั้นเลยนะฮะโอ้โหแกแฟนพันธุ์แท้ Luminox น่าอิจฉา ส่วนใหญ่เป็นรุ่นที่หาซื้อใหม่ไม่ได้แล้ว เป็นรุ่นที่เลิกผลิตหรืออาจจะ ยกเว้นการผลิตไปแล้ว นะฮะถ้าจะซื้อของใหม่เนี่ยคงจะไม่มีแต่ถ้ามือสองก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ อ่ะผมจะให้ดูแต่ละเรือนทุกเรือนเนี่ยคาดว่ามีการเปลี่ยนถ่านมาแล้วแหละเพราะเนื่องจากด้วยอายุอานามของตัวนาฬิกา ก็มีน่าจะเคยเปลี่ยนมาแล้วแหละ นะฮะอ่าผมยกตัวอย่างนะครับ อ่าอย่างเจ้าเรือนนี้ เรือนนี้ก็น่าจะเปลี่ยนแล้วเคยเปลี่ยนแล้วแหละ สามหนึ่งแปดเจ็ดเอาตัวนี้หายากหายากนะครับสภาพสวยๆอย่างเงี้ย ไม่ต้องหาเลย ส่วนใหญ่ก็จะเหลือแต่โทรมๆนะฮะ รุ่นนี้ก็เลิกไปแล้วสามหนึ่งแปดหนึ่ง สามหนึ่งแปดสอง อ่า ตัวนี้ก็หายากก็ไม่มี สามห้าแปดหนึ่ง อี วาย อ่าเอารุ่นที่ผมพอจำชื่อได้นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นตัวโลหะสาม สามห้าแปดสอง บี โอ อ่า ก็บางเรือนก็จะมีสภาพการใช้งานบ้างที่มัน อ่า ริ้วรอยนะฮะอย่างพวกกระจกบาเซลบางเรือนก็จะหายไปนะฮะบางเรือนหายไป ส่วนใหญ่เราจะเห็นสภาพขุ่นๆแบบนี้นะฮะขุ่นๆแบบนี้ไม่เป็นอะไรนะครับเพียงแค่น้ำมันไอน้ำมันที่เขาจอดจับมันระเหยขึ้นมา ผมเช็ดให้ทุกเรือนนะครับคุณแค่มาเปลี่ยนถ่านนะฮะผมจะเช็ดให้ใสใสปิ้งเลย อ่ะทีนี้เรามาดูบางเรือนลูกค้าก็บอกว่ามันมีรอยแตกรอยร้าวอัน อันนี้เนื่องจากการ เปลี่ยนถ่านนะครับแล้วก็ช่างเนี่ยบิด หมุนซะเละก็หมุนซะแตกอะแต่ไม่ถึงขั้นเละนะฮะอย่างดูอย่างตัวอย่างเช่นตัวนี้ฮะ อ่าตัว ตัวขาเนี่ยมีอาการทรุด มันทรุดลงไปเลยนะครับก็คือ บิดแหละมีการบิด นะฮะอ่าแล้วอีกจุดหนึ่งนะครับความชุ่ยของช่าง สังเกตนะครับ อันนี้ผมยังไม่ทำอะไรเลยนะฮะ ยังไม่ทำอะไร อันนี้คือหน้าตรงของตัวนาฬิกานะฮะ มีรอยขุ่นเล็กน้อย เดี๋ยวเช็ดได้ พอเราพลิกกลับด้านหลังจะเห็นว่านกกลับหัว อ่า นี่แหละครับ คือความชุ่ยของช่าง ไม่ ไม่เสียหายนะฮะ ไม่ทำให้นาฬิกาเสียหาย แต่ว่ามัน มันก็ดูบ่งบอกถึงความละเอียดของช่าง ว่างานแกเป็นยังไงนะฮะ อ่า เรือนที่ เรือนนี้ เรือนนี้เป็น อาร์ เอส นานๆจะเจอสักทีหนึ่ง ส่วนใหญ่ผมจะเจอแต่ สามศูนย์ห้าหนึ่ง อาร์ เอส ที่เราเรียก อาร์ เอช อาร์ เอช นั่นแหละนะฮะ อาร์ เอช ตัวนี้ไม่มีในบ้านเรานะครับนะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่ามันสวยงามยังไง การที่เราไปเขียนพายน้ำอยู่บนตัวเลขนะฮะ เขียนยังไงก็ไม่เนียบได้อย่างเงี้ยครับ อันนี้เนียบมาก ดูรู้เลยครับว่าของโรงงานหรือว่ามาเขียนกันเองในบ้านในบ้านเราเนี่ยครับ อ่า ตัวนี้ อ่า ดูฝาหลัง อ่า ฝาหลังตั้งตรง ทีนี้เนี่ย ไอ้เรือนที่ฝาหลังมันตั้งตรงกับตั้งกับหัวเนี่ย บางครั้งเจ้าของจะมีนาฬิกาเยอะ แกก็คงจะไม่ค่อยได้ใส่ ก็เลยหรืออาจจะมองไม่เห็นผ่านๆนะฮะ ก็ไม่เป็นไร ไม่มีผลอะไรนะครับ ไม่มีผลอะไร ตัวนี้ สามศูนย์แปดหนึ่ง วี โอ อ่า สังเกตนะครับ ผมมักจะเน้นเฉพาะตัวที่เป็นคาร์บอน ตัวที่เป็นตัวสาย ตัวสายโลหะ ตัวโลหะเนี่ย ผมไม่ค่อยเน้นเพราะว่ามันดูแลรักษาง่าย ไม่ต้องห่วง เจ้าพวกนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเรื่องฝาหลังทรุดเรื่องอะไรเนี่ยมันจะไม่มี เพราะมันเป็นฝาหลังเกลียวนะฮะ อ่า อันนี้ก็จะเห็นฝาหลังตัวเนี้ยทรุด จะมีอยู่ข้างหนึ่งทรุดนะฮะ เดี๋ยวเราต้องเปิดดูด้านในนะครับว่าช่างมันขันกันขนาดไหน อันนี้คือรอยแตก เห็นรอยแตกไหมฮะ ข้างๆเนี่ยจะจะเห็นมีรอยแตก แค่ร้าว แค่ร้าวไม่ถึงขั้นแตก อ่า ตัวนี้ด้านนี้ปกติ อ่ะ เราก็จะดูตัวถัดไป ตัวสีเขียว ผมจำรหัสไม่ได้เจ้าตัวนี้ สามศูนย์แปด อะไรสักอย่างนี่แหละนะ อ่า กระจก bezel หายนะครับ นี่คือปกตินะฮะ ขุ่น จอขุ่น อันเนื่องจากน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเช็ดก็หาย ผมเช็ดและก็ทำกันน้ำด้านหลังให้ทุกเรือน อ่า ตัวนี้ตั้งตรงนะฮะ อันนี้ด้านตั้งตรง อ่า นกตรง อ่า ก็ปกติ ที่เหลือก็ดูเจ้าตัวนี้ครับ โอ้ ตัวนี้น่าสนใจ สามหนึ่งแปดเจ็ด สามหนึ่งแปดเก้า สิ สามหนึ่งแปดเก้า ถ้าจำไม่ผิดนะ แปดเก้าเก้า มันสีขาว อ่า เจ็ด มันเป็นสีเขียว โอ้ ตัวนี้น่าสนใจ ตัวนี้สวย แต่ว่าขุ่นนิดนึง เดี๋ยวเช็ดออกมาใสปิ้งนะฮะ เจ้าตัว อี วาย อ่าเราดูฝาหลัง อี วาย อี วาย ก็ไม่น่าห่วงครับฝาหลัง อี วาย ก็ปกตินะฮะ โอ้โหเจ้าของ สวยแจ่มเลย แกจะยอมขายไหมเนี่ยณปัจจุบันนะครับนาฬิกาของทุกยี่ห้อนะฮะผมบอกเลยทุกยี่ห้อราคาตกนะครับมือสองตกนะ อันเนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจ ตอนนี้ไม่ว่าอะไรก็ตก อย่าว่าแต่นาฬิกาเลยรถยนต์นี่ตกลูดมหาราชเลย นะฮะคุณลองสำรวจลองเช็คดีๆนะครับอย่าว่าแต่ นาฬิกาเลย รถก็ตกเพชรก็ตก เพชรราคาหล่นลูดเลย มีตัวเดียวที่ขึ้นนะฮะคือทอง ทองขึ้นเอาขึ้นเอาเออขึ้นแล้วเอาด้วยก็ดีนะขึ้นเอาขึ้นขึ้นอย่างเดียวเลย อย่างอื่นของสะสมทั้งหลายตกนะครับจะเป็นพระเป็นอะไรอันอันนี้อันเนื่องจากสภาพเศรษฐกิจก็คือหนึ่ง คนไม่มีเงินซื้อ มันก็เลยขายยากสองคนที่มีครอบครองอยู่แล้ว มีปัญหาเรื่องการเงิน นะซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นแกก็จะเอามาขายพอขายแล้วมันก็ทำให้ สภาวะการตลาดเนี่ย หากจะบอกว่าเอาภาษาอังกฤษก็ demand supply อ่ะก็เอาอุปสงค์อุปทานแล้วกันก็คืออุปทานคนขายเยอะคนซื้อน้อย นี่คือเรื่องปกตินะฮะปกติของทางเศรษฐศาสตร์ อ่านี่ทุกคนจะสงสัยว่ามันจบอะไรมาวะ ไม่โบก อ่าสภาวะทางเศรษฐศาสตร์ก็อ่าทุยสภาวะทางเศรษฐศาสตร์ก็คือถ้ามีคนขายเยอะคนซื้อน้อยราคาก็ตกอ่านี่คือเรื่องปกตินะครับ อ่ะหลังจากที่เรา เปลี่ยนถ่านเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะฮะเรือนที่ขุ่น เรือนที่ไม่ใสก็จะมีอยู่ประมาณ แต่จริงๆผมเช็ดให้ทุกเรือนนี่แหละเดี๋ยวเช็ดให้ทุกเรือนเลยนะฮะ สังเกตนะครับมีขุ่นนะฮะอันนี้ขุ่นเห็นไหมฮะขุ่นตัวนี้ก็ขุ่นเล็กน้อย แต่ผมเช็ดทุกเรือนนะครับทั้งเก้าเรือนนี้ผมเช็ดให้หมดเลย สีส้มนี่จะเยอะนิดหนึ่งนะฮะค่อนข้างชัดเลย ตัวนี้ก็เป็นนะฮะตัว อี วาย เนี่ยนี่คือตัวน้องล่าสุด ในทั้งหมดเนี่ยตัว อี วาย คือตัวที่ใหม่ล่าหลังสุดเพื่อนอ่าถ้าว่าเป็นพี่น้องก็คือน้องคนเล็กนั่นแหละ ก็ยังเป็นเห็นฮะยังเป็น อ่าให้ดูใกล้ๆเลยนะฮะว่ามันเป็นจริงๆอ่าเห็นนะฮะ ถ้าเผื่อว่าเราวางลักษณะอย่างนี้แล้วมันยังขุ่น แสดงว่ามันเป็นน้ำมันแต่ถ้าเราวางลักษณะนี้แล้วมันหาย แล้วเอามาใส่แล้วมันก็ขึ้นพอวางก็หายใส่ก็ขึ้นอันนั้นคือน้ำ นะน้ำ อ่าต่อข้อถามว่าถ้าขุ่น แบบไหนจึงจะควรจะหาช่าง ทุกขุ่นแหละ แต่ว่าถ้าขุ่นน้ำเนี่ยอันตรายกว่าเพื่อนขุ่นน้ำมันเนี่ย ไม่เป็นไรทิ้งเอาไว้ได้ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตอนหลังจากเสร็จแล้วต้องต้องใช้เวลานิดหนึ่งเพราะว่าเก้าเรือนนะฮะเยอะนิดหนึ่ง เรียบร้อยแล้วครับอ่าเสร็จแต่ว่าไม่ทุกเรือนนะฮะไม่ทุกเรือน มีเจ้าเรือนนี้เรือนเดียวนะครับที่จะต้องทำสีและซ่อมเครื่องเนื่องจากหยุดเดินแล้ว นะฮะอ่าก็ลูกค้าก็ตกลงซ่อม ก็จะช้านิดนึงแต่อีกแปดเรือนเนี่ยว่าน่าจะส่งให้ลูกค้าก่อนเผื่อเอาไปใช้นะฮะ สังเกตนะครับทุกเรือนจะใส นะฮะจะใส เราเช็ดให้หมดเลยนะฮะตัวนี้ตัวนี้ขุ่นมากเลยต้องใส่ ต้องเช็ดแน่นอน อ่ามีเกร็ดเล็กๆสำหรับของ คลิปนี้นะครับก็คือ อ่า ตัวที่น่าสังเกตนะฮะ อ่าคือเรือนนี้ จริงๆแล้วมีสองเรือนนะครับที่น่าสังเกตนะฮะเรือนนี้คือ อ่าตัวนี้คือทำสีอันนี้คือทำสีเรียบร้อยแล้ว นะฮะอ่าเดี๋ยวผมจะเอาเจ้าอ่ากลุ่มนี้ออกไปก่อน เพื่อไม่ให้ปิดบังทัศนวิสัย ในการคุยเราจะมาคุยกันถึงเรื่องสายปลอม นะครับพัฒนาการของสายปลอมมาใหม่อีกแล้ว อ่าก็ ลูกค้าแจ้งว่าผมผมแจ้งไปลูกค้านะครับว่าสองเรือนนี้สายเป็นของปลอมนะฮะลูกค้าบอกว่า ซื้อมา จากในในกลุ่มในเพจนี่แหละ คนขายแจ้งว่าเป็นของ ของแท้มือสองขายมาในราคาเจ็ดร้อย อ่าของแท้ไม่ว่ามือหนึ่งหรือมือสองเจ็ดร้อยไม่ได้นะฮะไม่ ไม่มีทางได้เลย ไม่มีทางได้นะฮะอ่า ในอดีต ของปลอมนะครับ เส้นนี้คือเส้นปลอมนะฮะตัวนี้คือของปลอม อ่าเจ้าตัวนี้คือของแท้นะฮะ สังเกต สี จะต่างกันเล็กน้อยนะฮะสังเกตสีจะต่างกันเล็กน้อยตัวนี้จะดำด้านทั้งหมดตัวนี้จะดำแล้วเป็นเงาวาวกว่าเล็กน้อย อ่ะเดี๋ยวผมจะบอกวิธีสังเกตให้นะครับ อ่า ตัวนี้ปลอมไม่ค่อยเหมือนอะเนื่องจากแม้แต่ตัวสาย buckle ตัว buckle ก็ไม่มียี่ห้อไม่มีตรา นะฮะเรือนนี้เราในกลุ่มนี้เราพบเจอสองเรือนนะฮะที่เป็นสายเทียม สายปลอมนี่แหละสายอิมิเกสายเทียบสายอะไรแล้วแต่จะเรียกกันเถอะ อันนี้ก็ปลอมนะฮะอันนี้ก็ปลอมแต่เขามีตราเห็นไหมฮะมีตรา สังเกตง่ายๆคือตัวในแต่ละข้อเนี่ยถ้าเป็นสายแท้นะครับ สายแท้เนี่ยมันจะ เป็นจุด อ่าเป็นจุดที่ถอดไม่ได้เห็นไหมฮะจุดที่ถอดไม่ได้อยู่ จำนวนหนึ่งและเป็นช่วงที่ถอดได้มันจะเป็นคล้ายๆรูน็อตรูน็อตอ่า เรียกว่ารูน็อตปากแบนปากแบนนะฮะวิธีถอดก็คือ เราจะ วางไขควงบนหนึ่งอันล่างหนึ่งอันแล้วไขออกมามันก็จะเป็นสกรูน็อตสกรูออกมาหลุดออกมานะครับง่ายๆในขณะที่สายเทียมนะฮะสายเทียมสายอิมิเกรสองเส้นนี้นี่ ไม่เหมือนกันนะฮะปลอมทั้งคู่ไม่เหมือนกันเส้นนี้ไม่มีตราเส้นนี้มีตรา นะฮะ สังเกตไม่มี ไม่มีจุดที่จะ เดี๋ยวจะให้ดูง่ายๆไม่มีจุดที่จะให้ถอด เห็นไหมครับเป็นรูตันหมด วิธีการถอดของเขาเนี่ยอย่างถ้าเป็นของแท้มันถอดได้แค่บางช่วง มันจะประมาณมันจะให้เราประมาณสักข้างละสี่ข้อทั้งหมดถอดถอดได้แปด แต่ว่าถ้าจะเป็นเจ้าสายเทียมเนี่ยสามารถถอดทุกข้อได้เลย นะครับวิธีถอดจะต่างกับของแท้ของแท้เนี่ยมันจะใช้ไขควงหมุนถูกไหมฮะที่ผมว่า จับบนจับล่างแล้วหมุนของเทียมเนี่ย ไม่ต้องใช้หรอกครับใช้ตัวเหล็กอะไรก็ได้กดมันก็ออกแล้วเห็นไหมฮะ ออกแล้ว ตัวล็อกลักษณะการล็อกของสายสายปลอมเนี่ย คือมันจะใช้การ การบีบเบ่งตัวนี้ นะครับยัดเข้าไปยัดเยียดเข้าไปให้มันอยู่ เห็นไหมฮะเราเราสามารถออกได้ทุกข้อนะครับทุกข้อสามารถออกได้หมด เห็นนะออกอีกแล้วง่ายๆนะครับ ในอดีตนั้นสายปลอมเนี่ยเราจะดูง่ายๆเราจับตัวสายนะฮะ ถ้าบิดแล้วมันโยกไปโยกมามันจะไม่แข็งมากสายสายปลอมนะฮะสายแท้ก็ไม่แข็งอ่าไม่ใช่ทุยสายแท้จะแข็งมากบิดไม่ได้แต่สายปลอมเนี่ยบิดได้แต่ปัจจุบันพัฒนาขึ้นมาแล้ว เนื้อตัวนี้ถ้าไม่มองดีๆจะไม่รู้เลยอันนี้คือสายแท้นะฮะ สังเกตว่าสายแท้จะสีเข้มกว่าเล็กน้อยนิดเดียว แต่มันเป็นมันวาวแล้วก็ตัว นะจะเห็นสังเกตเห็นไหมฮะ ความแตกต่าง แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบเราก็ยังพอให้ดูได้ว่ามันเออมันต่าง แต่ถ้าเอาเจ้าสายแท้ออก แล้วดูแต่สายเทียมล้วนๆมันก็จะดูยาก อ่ะนี่คือจุดที่หนึ่งนะฮะจุดที่หนึ่ง สายแข็งเท่ากันแล้วใกล้เคียงกันแต่คิดว่าคงจะไม่ไม่ไม่ถึงกับเท่า จุดที่สองก็คือ ถ้าเป็นสายแท้นะครับ เขาจะมีร่องให้เราสามารถปรับด้วยตนเองได้ตัวนี้ใช้ไม้จิ้มฟันกดแล้วก็ปรับได้เลยเห็นไหมฮะมันจะโยกได้ เราสามารถปรับ ให้ให้เล็กลงไปจนถึงสุดได้เลยทั้งหมดได้สามรูนะฮะ ส่วนเจ้าสายเทียมเห็นก็เหมือนดูเหมือนว่าจะปรับได้แต่ปรับไม่ได้นะครับปรับไม่ได้นะฮะ เพราะว่า เจ้าตัวข้อสุดท้ายของตัวสายเนี่ย มันเป็นร่องอ่าเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเป็นร่องยังไง ลักษณะอย่างนี้นะครับ คือเขาไม่ได้กว้างเท่ากันตลอดแนว เห็นฮะ ตรง ตรงส่วนนี้มันจะเหมือนมีรอยถูก บากออกเพื่อให้บางลง เห็นฮะ เพื่อให้บางลง ส่วนของแท้จะเรียบตลอด เรียบทั้งอันเลย เจ้าของเทียมเนี่ย ถ้าจะทำให้เหมือนของแท้ก็ฝนให้มันออกให้หมดเลยก็ได้ ก็ทำได้ จึงทำให้เจ้าตัวนี้สามารถที่จะใส่ได้แค่ข้อ อ่า รูสุดท้าย นะ รูอื่น สอง สาม สี่ เนี่ยไม่ได้นะฮะ ถอยออกมาไม่ได้ ส่วนเจ้าของแท้ปรับได้หมดเลย ปรับได้จริง ของเทียมปรับไม่ได้ แต่จะทำให้ปรับได้ ส่งมา เดี๋ยวผมผลให้ ไม่มีปัญหา นะครับ แต่ว่า ในระยะยาวไม่ทราบ ว่าของแท้ของเทียมจะต่างกันขนาดไหน นะครับ เอาที่ความพอใจ แต่ก่อนขายขอให้แจ้งกับผู้ซื้อว่าคุณคือของปลอมของอิมิเกรของ อะไรก็ว่าไปนะฮะ อันนี้เขาหลอกหลอกเจ้าของหลอกคนผู้ซื้อ การที่จะบอกว่าเป็นของแท้มือหนึ่งเลย ของแท้มือหนึ่งเส้นหนึ่งเกือบ สามพัน นะครับ เกือบ สามพัน ถ้าเป็นบอกอ่าถ้าขายเป็นมือหนึ่งแล้วบอกว่าโอ้ยของ แท้มือหนึ่ง เดี๋ยวความแตกทีหลัง ก็เลยมี วิธี วิธีในการหลอกก็คือให้บอกว่าเป็น แท้มือสอง อ่า เท่าที่ดูไม่ใช่มือสองแล้วครับ อันนี้มือหนึ่งเลยแหละ แต่ว่าปลอม นะครับ ใครจะใช้ลักษณะตัวนี้ก็สุดแล้วแต่นะฮะ อ่า แล้วแต่กระเป๋าก็แล้วกัน กระเป๋าใครกระเป๋ามัน อ่ะ เคสนี้ก็คงจบแล้วนะครับ ไม่มีอะไรมากเหลือแค่เรือนเดียวนะฮะ เรือนนี้มันจะนานนิดหนึ่งก็เลย กะว่าจะคืนลูกค้าอีกแปดเรือน เรือนนี้ไม่งั้นถ้ารอเรือนนี้ ตามไปด้วยเนี่ยมันจะนาน นะตัวนี้คือทำสีเครื่องไม่เดิน แรกๆก็เดินอยู่หรอก แต่ว่าตัวจับเวลาเนี่ยไม่ทำงานแน่นอนละ แล้วก็ทำระบบกันน้ำ เรือนนี้ลูกค้าทีแรกคิดว่าฝาเนี่ยน้ำเข้า เครื่องนี่เละเลยนะฮะ ตัวนี้เครื่องเละเลย ลูกค้าคิดว่าน้ำเข้าเพราะฝาเสีย พอฝาเสียแล้ว แกก็เลยบอกว่า ให้สละฝาตัวหนึ่ง แล้วก็เอาไปใส่อีกตัวหนึ่ง ผมบอกไม่ต้อง ตัวฝาเนี่ย ถ้าผมทำไม่ได้ในกรณีเดียวก็คือ ฝาผ่ากลาง ฝาหักครึ่ง นั่นแหละครับ นั่นแหละทำไม่ได้ แต่ถ้าฝาลักษณะอย่างนี้นะฮะ จะหัก จะบิ่น จะบวม จะงอได้หมด ผมทำให้กันน้ำได้ เดี๋ยวจะให้ดูเรือนนี้ครับ ว่าทำไมจึงต้องอยู่ก่อน ในขณะที่เรือนอื่นๆ จะได้กลับบ้านแล้ว อ่ะ เรือนนี้ แต่เรือนนี้ได้ได้สายแท้นะครับ สายเข้ามาแท้เลย มีแท้แค่สองเส้นเท่านั้นเอง อ่า เนี่ยครับ ลักษณะคือน้ำเข้านะฮะ สนิมคงกัดข้างในคง กัดจนเยินหมดแล้ว นะครับ ก็ยังตั้มๆเลยนะฮะ ก็คือล้างเครื่อง แล้วหลังจากนั้นก็เราจะเช็คสกิดกัน นะครับ เคสชุดนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะฮะ เรือนนี้ทำออกมาแล้วก็ก็จะเหมือนตัวสีเขียวนี่แหละฮะ ก็ลงสีตามปกติ นะครับ คงไม่มีอะไรมากแล้ว ครับ ก็จบคลิปนี้นะครับ เรื่อง Luminox ไว้ใจผมได้ สวัสดีครับ